คือต้องบอกอย่างนี้นะทุกคนครูเคทอะเป็นเหมือนกับ เป็นเหมือนกับ consult เรื่องการปรับบุคลิกภาพผู้หญิงการแต่งตัวผู้หญิงมาก่อน เพราะฉะนั้นครูเคทสังเกตเยอะสังเกตจากแบรนด์ต่างๆ แล้วก็สังเกตเอาปัญหาของผู้หญิงที่ครูเคทเจอที่เขาให้ครูเคทไปช่วยปรับลุค แล้วแม้กระทั่งครูเคททำเอ่อ Diva Camp มาแปดรุ่นก็มีนักเรียนเป็นร้อยร้อยกว่าคน ครูเคทเจอปัญหาเยอะจนครูเคทมาตกตะกอนว่าจริงๆแล้วผู้หญิงวัยวัยพวกเราเนี่ย <laughs> ที่ไม่ได้เด็กมากเกินไปเนี่ยก็คือไปจนไปถึงแบบ เจ็ดสิบ แปดสิบเนี่ยเขาต้องการอะไรจริง ๆ ผู้หญิงที่เขาแบบมาถึงจุดชีวิตที่มันแบบผ่านการเรียนการทำงาน การใช้ชีวิต บางคนมีครอบครัวบางคนมีลูกหรือบางคนไม่มีก็ได้แต่ว่าคือแบบมันผ่านอะไรมาเยอะแบบเขาเรียกว่า so sophisticated woman ก็คือเป็นผู้หญิงที่แบบผ่านการเจียระไนเหมือนเพชรที่ผ่านการเจียระไนมาแล้วอะ เนี่ยกลุ่มเนี้ยคือครูเคทจะช่วยทำยังไงให้เขา มีชีวิตที่ better life มีชีวิตที่ดีขึ้น ผ่านการ แต่งตัวด้วยตัวเอง ปรับลุคให้ตัวเองได้ แล้วมีกำลังใจรู้สึกมีความสุขกับสิ่งที่มันใกล้ตัว เพราะเราต้องตื่นมาทุกวันปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วัน คุณแต่งตัวไปแล้ว สามร้อยหกสิบห้า วัน เราจะทำไงให้ สามร้อยหกสิบห้า วันของคุณเนี่ยมันเป็นวันที่แบบ มันไม่ได้เป็นอุปสรรคในการใช้ชีวิต